พรีเซนเตอร์เยอะนะคะ
ครับก็เริ่มเข้ามาแล้วครับด้วยกระแสละครด้วยมั้งครับแล้วก็ในเรื่องของการดูแลตัวเองเพิ่มเติมด้วย
เออ อืม
ก็อาจจะมีผล ไปถึงการเลือกพรีเซนเตอร์ของผู้ใหญ่หลายๆท่านหรือว่าสินค้าหลายๆตัว
เออ เต็มยังจ๊ะ
โอ้ยมาอีกได้ฮะมาอีกได้เลยครับรอครับรอ
เออ ราคาเป็นมิตร
เป็นมิจฉาชีพ
เออ เออ
ได้หมดเลยทั้ง เครื่องดื่มน้ำอะไรเงี้ยได้หมดเลยเครื่องใช้ของในครัวบ้านครัวเรือนมีได้หมดเลยครับได้ยังได้หมด
เออ
รถอย่างเงี้ยครับ
รถก็ได้
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ดูแลตัวเองยังไงเข้ม
ช่วงนี้ก็ นอกจากการออกกำลังกายก็จะนี่แหละครับยูเรนัสคลินิกในการดูแลเพราะว่าก็จะดูแลกันมานานมากๆแล้วจริงๆผมก็ทั้งไปออกงานกับยูเรนัสคลินิกแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปเข้าวิตามินแล้วก็
ที่ผิว
ผิวต่างๆแล้วก็ได้มาทำโปรแกรมในส่วนของแบบสัดส่วนต่างๆที่เราแบบมีปัญหาอะไรเงี้ยครับพวกหน้าท้องต้นแขนต้นขาอะไรเงี้ยที่นี่ก็เทคโนโลยีก็แบบ เยอะเยอะและดีและปลอดภัยมากๆก็เลยขอเลยว่า
ล่าสุด
ซื้อผมนะครับเพราะว่า ผมรู้เรื่องของคุณมากเกินไปแล้ว
เอ อก็
ก็เลย
ก็คือ
คือผมเป็นผู้ใช้บริการจริง
เป็นผู้ใช้บริการครับต่อให้เขาแบบให้เราจ่ายเราก็จะจ่ายเพราะบางทีถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปออกงานก็
งานนี้ อ่า
ไม่ค่อยได้เข้าคลินิก
จ้ะ
ใช่แต่พอไปออกงานเราก็จะทำควบคู่ไปเลยทุกที่
แสดงว่างานนี้เราดิวเองเลยผู้จัดการไม่ได้ดิวอะไรให้
ใช่เดี๋ยวจะให้ออกแล้วครับ ดิว ผู้จัดการดูแลผู้จัดการดูแล
เออ อ่ะ อ่ะล่าสุดพาไปทริปทะเลพักผ่อนพาคุณครอบครัวไป
เอาพาคุณตาไปครับ หลานเป็นช่วงปิดเทอมด้วยก็เลยพาไปเที่ยวทะเล
อืมเป็นเห็นภาพน่ารักกับคุณตาหลายคนก็บอกเฮ้ยทำไมคุณตาเฟี้ยวจัง
ใช่ใช่ เฟี้ยวจริงครับเฟี้ยวจริงคือก่อนหน้านี้คุณตาเลี้ยงผมก็เลี้ยงด้วยลำแข้ง
เออ อืม
ก่อนที่จะมีเหลนนะ
อ่า
ก็จะแบ่งเป็นแบบรุ่นเลยรุ่นน้าก็จะดูแลหนักหน่อยแล้วก็มารุ่นผมก็ยังมีความแบบว่าต้องตีให้รู้แล้วก็พอมารุ่นเหลนเนี่ยก็จะอยู่ในความแบบ
จ้ะ
เริ่มเหมือนเขาจะความซอฟลงเยอะมากแล้วก็สิ่งที่เราไม่เคยเห็นในมุมมองของตาเราก็จะได้เห็นเยอะมากใน part ล่าสุดอะไรเงี้ยครับ
คำว่าลำแข้งนี่หมายความว่า
ทั้งเตะทั้งตบฮะ
เหนื่อยยากอ๋อ อ๋อลงใช้กับคน
พูดเล่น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 
เขาเรียกว่าอะไรบุกป่า
ดูแลแบบค่อนข้างหนักหน่อยใช่ใช่เพราะบางทีเมื่อก่อนอะเกเร
อ๋อ อ่า
ก็เกเรในเรื่องของการแบบแอบโดดเรียนบ้างแอบไปทำกิจกรรมข้างนอกโดยที่ไม่ได้บอกคุณตาอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีแบบตีเพื่อให้รู้ว่าอันนี้ผิดนะอันนี้ทำไม่ได้นะการเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญกับตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมี
เออ มีอะไรแบบจำ
เด็กๆโดนตีบ่อย
บ่อยครับบ่อยบ่อยยิ่งโดนตีก็ยิ่งอยาก <laughs> ยิ่งดื้อ
<laughs> มีเหตุการณ์ไหนจำฝังใจไหมว่าเออว่าอุ้ยตา
มันมีหลายเหตุการณ์ฮะมีหลายเหตุการณ์มาก
เออ เออ
ทั้งพ่อทั้งตาทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะพอมันเป็นเด็กผู้ชายแล้วก็เป็นหลานชายคนเดียวที่
อ่าอ่า
ครอบครัวจะมีพี่สาวนะผู้หญิง3คนเลยแล้วเราเป็นผู้ชายคนเดียวแล้วเราจะค่อนข้างที่จะเกเรได้เต็มที่เขาก็จะไม่มีกรอบให้กับเรา เพราะว่าพี่ทั้ง3คนเขาก็จะดูแลใน part ของตัวเองผมก็จะแบบ คิดนอกกรอบเยอะอาจจะเยอะไปไกลหน่อยก็จะโดนแบบโดนตักเตือนบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่จากว่าเด็กดื้อในวันนั้นเราเป็นเข้มหัสวีร์พระเอกดัง
เปลี่ยน
คุณตาเขาพูดกับเรายังไงบ้าง
ไม่เชื่อ
<laughs>
<laughs> ไม่เคยอยู่ในความคิดเลยว่าจะมาเป็นคนที่กล้าแสดงออกเพราะว่าคุณตาก็จะฝึกให้เป็นคนที่ขยันอดทนเป็นคนดี
เออ จ้ะ เออ
แล้วก็ในเรื่องมันก็เลยถูกปลูกฝังมาให้แบบเรากลัวที่จะเข้าสังคมอะไรเงี้ยครับแต่พอได้เข้ามาจริงๆคุณตาก็มีความประทับใจแหละครับแล้วก็มีคนที่เมตตาแล้วก็เอ็นดู ก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณตาดีใจว่าสิ่งที่เขาเคยปลูกสอนมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมันได้ผลนะ
คุณตาได้ดูละครเรื่องของเราไหม
ดูทุกเรื่องครับดูทุกเรื่องแล้วเขาก็จะบอกว่าเออนางเอกคนนี้น่ารักเนาะนางเอกคนนี้เป็นอย่างนี้นะ
อ่า
ไม่ชม
บท
เขาไม่ชมเราเขาไม่ชมหลานเลย
หลานเลยเหรอ ไม่ชมหลานเลยเหรอ
หลานคือในเรื่องหลานจะโดนแบบกระทำเยอะถ้าเป็นละครบู๊ก็จะโดนแบบลุมทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นแบบแนวชีวิตก็จะโดนแบบเอาเปรียบนู่นนี่นั่นก็จะน่าสงสาร
ตาบอก ตาบอกสะใจ
เขาบอกว่าทั้งสะใจทั้งสงสาร บอกว่าทำไมมันบางทีก็จะบอกว่าบางเรื่องเขาก็บอกว่าทำไมมันโง่ขนาดนี้โดนเขาหลอกทำไมต้องไปยอมให้เขาหลอกมันเขาบอกว่าเนี่ยมันคือละครที่เขาแบบมีบทประพันธ์มาแล้วมันเป็นอย่างนี้ก็พยายามเล่าให้เขาเข้าใจแล้วพอเรามาเติบโตในก็เหมือนกับเริ่มโตในวงการเขาก็เริ่มสบายใจในเรื่องของการใช้ชีวิตพอเข้มได้เจอกับผู้ใหญ่ที่มีเมตตากับเข้มเขาก็จะคอยสอนนอกจากคุณตาแล้วก็จะเป็นการรับช่วงต่อระหว่างคุณตากับผู้ใหญ่ในวงการอะไรเงี้ย
จริงๆตอนเข้าวงการใหม่คุณตาเป็นห่วงเรื่องอะไร
ห่วงเรื่องกลัวเขาหลอก
แต่บอกตามแบบโดนหลอกแบบว่า
ใช่กลัวว่าเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เข้าสังคมแล้วก็ไม่รู้เป็นคนที่ด้วยประสบการณ์น้อยเรียนน้อยด้วย
มิจฉาชีพ ประสบการณ์น้อย
เรียนหมายถึงว่าในวัยเรียนเราความเกเรของเราเราอาจจะไม่ได้แบบทะลุปูโป่งขนาดนั้นอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นห่วงเพราะยังไงเขาก็มองเราเป็นเด็กอยู่แล้วเราก็ไม่ได้โตไปกว่าวัยตัวเองหรอก
เอาในวันนั้น ไม่ค่อยเข้าเรียน จ้ะ
มาถึงเขาก็ยังเป็นห่วงในวัยในรูปแบบที่เรา บกพร่องในการใช้ชีวิตของเราอยู่ก็จะเป็นห่วงครับ
ครับ
เหมือนช่วงนี้แบบว่าตัวเข้มเองแบบว่าให้เวลาสำคัญกับครอบครัวค่อนข้างจะมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับไม่มีการลงอะไรไปใช่ไหมมันเกี่ยวไหมน้องเข้มแบบพาเขาไปออกทริปนู่นนี่นั่น
ไม่ อ่า มันผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถดูแลเขาได้แล้วเราไม่ลำบากเราสามารถเสิร์ฟในสิ่งที่เราอยากจะให้เขาไปเจอเราไปถ่ายละครหรือว่าเราไปทำงานก็แล้วแต่เราจะรู้สึกว่าที่นี่มันสบายนะอาหารก็ดีนะการดูแลที่นี่มันดีก็เลยอยากจะให้เขามาเห็นในรูปแบบที่เราไปอยู่ไปเจอบ้างอยากให้เขาได้มาพักผ่อนได้ใช้ชีวิตกับเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตาถามหาหลานสะใภ้ยังครับ
ยังฮะ
จริงเหรอ
ใช่ครับเขาจะบอกว่าต้องโตกว่านี้ก่อน
โอ้
ฮะ
ให้ทำงานกว่านี้ก่อนใช่
ย ตาต้อง
เขามองเราเป็นเด็กเหมือนเดิมปะ
แต่ ไม่เคยถามนะว่าเราอยากหรือไม่อยาก
อ่า
อยากมาก บอกมาแล้วดีเถอะพี่ใครก็ได้
อ่า
เอาจริงขนาดนั้นเลยเหรอ
มาศึกษากันอะไรนะ
แค่มาสวีจะไม่มีใครเลยเหรอ
เขาไม่ชอบนางเอกคนไหนสักคน
เขาจริงๆเขาก็ชอบทุกคนมันแล้วแต่ character ที่เขาแบบชื่นชอบอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดถึงมิตรชัยบัญชากับ นางเอกคู่ขวัญเขาอะไรเงี้ยเขาจะบอกโอ้ถ้ายุคนั้นต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ยุคเข้มเขาก็จะเป็น แล้วแต่หลานชอบแล้วกันแต่ตาก็จะชอบถ้าเกิดเป็น character ที่มันตรงในรูปแบบที่เขาเคยเห็นอะไรเงี้ยเขาจะคนนี้น่ารักเนาะอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเกิดคนไหนเป็นตัวจริงของเข้มต้องพาไปพบคุณตา
ต้องพาไปเจอต้องพาไปเจอแต่ช่วงนี้ผมเพิ่งพาไปรักษาหู
เออ โอ้โหไม่ค่อยได้ยิน
<laughs> หันหลังให้นี่พูดไม่รู้เรื่องเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
เออ
แต่เคาะก่อน
<laughs> ถ้าอย่างเงี้ย
มีบ้างยังอะช่วงนี้แค่จริงๆแล้ว
ถ้าอย่างเงี้ยเข้มต้องหาแล้วแหละให้ตา
เออใช่
หา
ครับ
หาแฟนไง
ผมว่า มันหายากไหม
จริงเหรอ
ไม่ยากเลย
ส่วนใหญ่ที่เขาไปเจอกันแล้วไปเป็นแฟนกันเขาไปหากันที่ไหนครับ
แล้วตอนแรกที่เรามีคนคุยแต่เราแบบไปคุยแบบแล้วไปเจอที่ไหนอะไรเนี้ย
แค่มาสวี มันไม่มี ไม่มีใคร inbox หาเธอเลยเหรอ
เพื่อนไม่มีแนะนำหรอ
มันมีแบบ วับวับแวมแวมมันมีแบบผ่านแบบไม่ ยังไงอะไรมันไม่รู้ไงว่าเขา มันควรที่จะเรียกแฟนไหมหรือว่าเป็นคนคุยอะไรเงี้ย
แบบเป็นคนคุยอะไร
ไม่มีนะครับไม่มีแล้วเพราะเขาผ่านมาแล้วก็เขาไปแล้วก็พักแล้ว ไม่เอาแล้ว แต่อยากได้นะ
อยากได้ไหมตาหรือเรา ตาไม่อยาก
ไม่รู้จะเข้าไปคุยมันด้วยปกติเข้มก็ไปไม่ค่อยได้พูดคุยกับใครอยู่แล้วถ้าในเรื่องของการทำงานเวลาทำงานก็จะตั้งใจมีโลกส่วนตัวตัวเองหน่อยอะไรเงี้ยเวลาทำงานก็จะนั่งอยู่กับตัวเองคนก็จะไม่กล้าเข้ามาคุยอะไรเงี้ยแต่ผมอยากคุยนะอยากพูดด้วยแต่บางทีเราพูดมันอาจจะ ตรงไปหรือว่าอาจจะแบบไปกระทบในคือบางทีมัน พอมันเป็นเด็กอ่ะเราก็จะพูดในความสนุกโดยเอาบางทีเอาปมเขามาพูดเล่นอะไรเงี้ยให้กับคนรอบๆอ่ะได้มีเสียงหัวเราะอะไรเงี้ย จนหลังๆรู้สึกว่าโอ้ไม่ใช่ละ ไม่ได้ละ
จริงๆตอนนี้เราก็พร้อมที่จะมีแฟนแล้วล่ะ
อยากมีครับอยากมีอยากมีอยากมี
แต่ ยังไม่พอแต่ยังไม่มี
ยังไม่มีเขามาเลยทุกวันนี้เราต้องไปจีบเขาก่อนหรือเขามาจีบก่อนยังไม่รู้เลย
ถ้าเราชอบเราก็เข้าไปจีบเลยถ้าเห็นเขาคนนี้ถูกใจ
ไม่เปิด
เออ
ไดเล็กไงไดเล็กไง
เออ direct เขาไม่มีใคร direct มาหาเธอเลยเหรอแค่
ไดเรกเหรอครับ
เธอเปิด direct ก็ยังใน
มันก็มีนะแฟนกันจาก
โอ้ผมไม่รู้เรื่องโซเชียลเลย
เปิดยัง
เปิด direct คือให้เขาทักเข้ามาได้อย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่เขา
หรือว่าเราเป็นไดเล็กเราไปทักเขาได้
แต่ผมไม่เคยปิดนะ
หรือไม่เราก็ไปกดไลค์เขาบ่อย
ไม่แบบ เข้มมาได้ดูหรือเปล่าที่เขาได้ direct เข้ามาเหมือนจีบอะไรเงี้ยเราได้ดูมั้งไหมได้เช็คไหมใน direct ตัวเองอ่ะ
หรือว่าผมไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู
ๆไปเปิดดูซะ
เปิดหรือยัง
อ่าคือ
จริงเราชอบแบบไปจีบเขาก่อนหรือเราชอบให้เขาเข้ามาจีบ
หรือว่ากลัว หรือว่ากลัวไม่ตรงปก
<laughs> มีส่วนนะ <laughs> มีส่วนนะมีส่วนแต่ก็ไม่อยากพูดไปก่อนหรอกครับเดี๋ยวถ้าเกิดจังหวะมันควรที่จะมีมันก็คงมีแหละ
เออ เออ เออ
ใครพร้อมก็เข้ามาจีบกันได้
ได้เลยครับมาเลยครับ
โสดพร้อมจีบเลยตอนนี้
ลองดูลองดูมาลองดู
คือโสดจริงนะเข้มตอนเนี้ย
ก็ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองก็โตแล้วนะ ก็ พร้อมเปิดเผยอะไรเนี่ย
พร้อมเปิดเผยโสดสนิทแม่หนิงไม่แบบส่งหาใครให้บ้างเหรอก่อนหน้านี้แม่
ใช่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  เออลืมคิดเรื่องนี้เลยเพราะว่าเราไปให้คำสัญญากับน้องไว้ว่า
เออ
รอน้องมีแฟนก่อน
มิลิน
แต่ว่ามันเหงาอะสิปัญหามันก็เหงามันก็เหงาอะ <laughs> แต่ใช้ชีวิตสนุกสนุกไปก่อนครับ
อ่ะโอเคจ้า พี่ก็โสดนะเข้ม
แต่รู้ไม่ตรงปก
<laughs>